สวัสดีค่ะ มา มื้อนี้กินข้าวอยู่สวน กินข้าวอยู่สวนข้างบ้าน กินต้มปลาบู่ได้มื้อนี้ พวด ปลาบู่หลานชายเอามาให้ สดฮ้อนๆ แซ่บคัก ต้มปลาบู่ แล้วก็แจ่ว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบ่ฮ้อนดอก ข้าวเหนียวนึ่งแต่เที่ยงแล้ว มา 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 ข้าวแซ่บๆ อยู่สวน เด้อ เจ้าที่เจ้าทาง กินข้าวนำลูกนำเต้า กินข้าวนำลูกนำหลาน อยู่ดีมีแฮง มื้อนี้ซื้อเลขก็บ่ถืกซ้ำ แซ่บคัก แซ่บคัก พุ้นน่ะ มีตอนปลาบู่พุ้นน่ะ เนื้อแน่นๆ เอามาเปลี่ยนบรรยากาศกินอยู่ในสวน ต้นมะลินไม้ โอ้ย แซ่บหลาย ใส่ข่าอ่อนมื้อนี้ นี่ก็ต้นข่าข่อย ต้นใบมะกรูด แม่นเบิด ปลูกไว้สวนข้างบ้าน ยายหน่อยมีบ้านสี่หลัง หลังนี้บ่ได้ต่อเติมข้างหน้า เฮ็ดเป็นสวน หลังนี้ให้คนเช่า พานมาแซ่บแท้ เอาเสียงดัง เดี๋ยวคนจะได้ยิน เขาสิว่าเว้าผู้เดียว <laughs> ข่าอ่อน แซ่บคัก บรรยากาศมีนกนะ นกหลายหลาย ปลาบู่เป็นๆ เลย เอามาต้ม หลานเอามาให้จากราชบุรี เอาเงินให้ก็บ่เอา หลานก็มี ซื้อมาฝากซื่อๆ ว่าซั่น ทางราชบุรีปลาหลาย ปลาแซ่บนะ ต้มสามโต แบ่งให้อ้ายไปโตหนึ่ง โตส่ำพี้ <laughs> ยายหน่อยเฮ็ดกับข้าวกินเอง ของเที่ยงนี่ก็กินกับ ของเที่ยงนี่ก็กินกับตำพริกกะปิ เบิ่งข้อยสิม้างหัวมันเด้อ นี่ถ้วยแก้ว สิม้างหัวปลา ข้อยมาหลีกินผู้เดียว ข้อยก็ถามหาข้อยสนั่นอยู่ <laughs> เบิ่งแหน่พุ้น ข้อยต้มใส่ผู้ใหญ่บ้านนำเด้ กินแล้วหัวแฮหัวแฮนนะบัด อารมณ์ดี มีคนถามหาข้อย อยู่บ้านหลัง เดี๋ยวข้อยไปจอบเบิ่งกัน <laughs> มีคนตามหาข้อย ข้อยมาแอบกินอยู่อันนี้ผู้เดียวข้อย อย่าเว้าดัง ไปเปลี่ยนบรรยากาศจากครัวมาอยู่ในห้อง มาในสวนแหละเนาะ อร่อย แซ่บ แซ่บ บ่เว้าดัง ย้านเขาเจ้าได้ยิน คนเขาถามหาข้อย ปานจอบนกขุมมาเลย ไปแล้ว บ้านใกล้ทางจักหน่อยก็ผู้นั้นมาขออันนั้น จักหน่อยผู้นี้มาขออันนี้ มาลี้อยู่สวนก็ยังสิมาหาตามขออยู่ เดี๋ยวข้อยสิม้างหัวปลาบู่ เนื้อปลาบู่นี่ค่ะ มันสดๆ นี่มันหวานเด้ มันเขาขายขึ้นนะ ของห้องอาหารนี่กิโล 300 400 ต้มยำ เดี๋ยวจะต้มส้ม ใส่ผักกะแยง ใส่กั้งผู้ใหญ่บ้านนำ กินแล้วหัวแหหัวแหน อารมณ์ดี เบิ่งโทรทัศน์ผัวเปลี่ยนช่องก็ยังหัวขวน นี่ใส่มะเขือเทศนำ เนื้อมันหวานหวาน จ้ำแจ่ว แซ่บแซ่บแซ่บ ปลาบู่ไข่นำ เบิ่งในไข่มัน ซดน้ำแจ่วแล้วก็ใส่นี่ บรรยากาศอยู่สวนมันก็ได้ฟีลอีก กินแล้วมันก็ได้บรรยากาศ กินต้มปลา กินอยู่ในครัวมันก็บ่เข้าท่าแล้ว เดี๋ยวจักมื้อพ่อใหญ่ประสานลาวสิเฮ็ดเป็นกระท่อมให้ข้อย นี่มันเป็นหน้าบ้าน แต่บ่ได้ต่อเติมออกมา ข้อยก็สิมาฟักลาบป๊อกๆๆๆอยู่นี่ <laughs> แซ่บ แซ่บจนลืมกินน้ำ ต้มสามตัวให้อ้ายตัวหนึ่ง เจ้าของกินตัวหนึ่ง เอาไว้ให้พ่อใหญ่ประสานตัวหนึ่ง เบิดแล้วเหลือแต่ก้าง แซ่บหลาย แซ่บหลาย ซดน้ำโกโก้ นี่ขาอ่อน แซ่บคัก บ้านหยังนี่มันสิตรงข้ามกัน อีกสองหลัง อีกหลังหนึ่งอยู่หั่น แล้วก็ตรงข้ามเยื้องมาอีกหลังที่สี่ แต่ยายหน่อยให้คนเช่าหลัง เฮากินข้างนอก เฮาบ่ต้องใส่แก้ว กินผู้เดียว แซ่บหลาย แซ่บหลาย กินแล้ว โอ้ย กินแล้วก็แซ่บแซ่บ โอ้โห ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนแล้วบัดนี้ เกิดเป็นยายหน่อยดีอย่าง อยากหยังก็เฮ็ดกิน บ่มักให้คนอื่นเฮ็ดให้กิน เฮ็ดกินเอง แซ่บเอง กินแล้วก็ซิดเข้าป่า เฮ็ดคือกะต่าน้อยเฮามากินอยู่เถียงนานะ <laughs> โอ้ย ลมมาเย็นเย็นเย็น บรรยากาศดี กินข้าวแลง นี่ข้าวแลง เก็บไปได้บัดนี้ กินผู้เดียว กินอิ่มแล้วก็กลับ เอาไว้คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อ สุผู้สุคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ เบิ่งในชุดกางเกงข่อย ข่อยไปเก็บอันผักมื้อเช้านี่ ข่อยคลาน ข่อยย่างไปนี่เว้ย งูเหลือมมันเห็นว่าแม่นหมู่มัน มันเลยบ่เฮ็ดหยัง เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง สิให้เบิ่งอัน ต้นหมากลิ้นไม้ข่อย พุ้น ต้นมะกล้วย อันนี้ก็เนาะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่จ้า